นะครับพบช่องมันแดงวันนี้ ผมก็จะมารีวิว M เหลืองนะครับ M ก็มาที่โลเลยนะครับ โล โลของอะไรไม่รู้ครับ แต่ราคาก็ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยราคาประมาณห้าร้อย นะครับพบช่องมันแดงวันนี้ ผมก็จะมารีวิว M เหลืองนะครับ M เหลือง แล้วก็มาเริ่มที่ มือเบรกเลยนะครับ มือเบรกตัวนี้ก็เป็น มือเบรกทองนะครับ ราคาก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบนะครับพร้อมคลัตช์ ก็มาที่โลเลยนะครับ โล โลของอะไรไม่รู้ครับ แต่ราคาก็ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยราคาประมาณห้าร้อย ยางก็สิบทับร้อยหน้าหลังนะครับ ยางเส้นนี้ก็ประมาณสองร้อยแปดสิบนะครับ ยางเส้นละสองร้อยแปดสิบหน้าหลัง แล้วก็จานครับจานจานเป็นจานเจาะประมาณร้อยห้าสิบบาทครับร้อยห้าสิบบาท จานเจาะ จานเจาะลาซาด้าครับร้อยห้าสิบบาท ก็ดุมหน้าเป็น ดุมเดิมนะครับ ดุมเดิม ดุมเดิมราคา ประมาณห้าร้อยครับ ดุมเดิมราคาห้าร้อย ก็พอเป็นพอเดิม ก็ เดิมแท้ศูนย์เลยนะครับ ก็มี กองเลดนะครับกองเลดกองเลดตัวนี้เป็นกองดัดแปลงนะครับ กองดัดแปลงขโมยมานะครับ เห็นรถใครจอดข้างทางก็เอามาใส่ แล้วก็มาดูชุดหลังต่อนะครับ ชุดหลังก็เป็นดุมย่อ ดุมย่อตัวนี้ก็เป็นของร้อยสิบนะครับ แต่เอามาใส่เอ็ม ราคาก็ประมาณพันห้าครับ แค่ข้างหลัง ลอกสติกเกอร์ออกนะครับ บูทก็เป็นบูทรองสองตัวนะครับ เบรกหลังบลูทูธ เบรกหลังเป็นของบลูทูธ โลก็ ห้าร้อยเหมือนกันครับ ก็เหมือนข้างหน้าเลย ยางหลังก็ ห้าสิบทับแปดสิบ ราคาก็สองร้อยแปดสิบครับ ก็มาดูสเตอร์ครับ ก็สเตอร์ตัวนี้ก็เป็น สี่สองศูนย์ กี่ฟันมาเนี่ย สเตอร์จะเขียว สเตอร์ก็ เบอร์สามสี่นะครับ โซ่ก็เป็นโซ่ เบอร์สี่สองศูนย์ ราคาก็สองร้อยแปดสิบ ส่วนโช้คก็เป็นโช้ค วาย เอส เอส ตัวเตี้ยสุดนะครับ ประมาณ พันแปดครับ ส่วนหูเยื้องแล้วก็ดัดแปลงเอานะครับหูเยื้องหูเยื้องดัดแปลงเอา ซื้อเหล็กมาประมาณร้อยหนึ่งครับ ซื้อเหล็กมาร้อยหนึ่ง แล้วก็มา ดู ขาตั้งนะครับขาตั้งเดี่ยวขาตั้งเดี่ยวก็ สองร้อยสองร้อยแปดสิบ ขาตั้งเดี่ยวก็สองร้อยแปดสิบ ส่วนเครื่องครับ เครื่องก็ ยังใหญ่เต็มเลยนะครับเครื่องก็ลูกเดิมนะครับลูกเดิมโรงงาน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ก็เสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงที่ดังก็เป็นกองเลดนะครับกองเลดเป็น ยังอีก ล่อลื่นเนอะช่วยล่อลื่นเนอะ เดี๋ยวเราจะมาหมุนล้อให้ดูนะครับ ล้อก็ลื่นนะครับลื่นลื่นๆหน่อย ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมาแดงนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ